เอาละครับก็ไปลองจบมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วจากที่ผม test เนี่ยต้องบอกว่าผมเจอปัญหามากพอสมควรเลยในระยะหลังน่าจะเป็นที่ความผิดพลาดผมเองนะครับคือผมไม่ค่อยได้ขี่รถมีเกียร์บ่อยแล้วส่วนใหญ่ test กันก็เป็นรถออโต้ซะส่วนมากหรือถ้า test แบบพวกรถสปอร์ตนะครับ มันก็จะเจอรถที่แบบมี Quick Shifter มาให้นะครับทำให้ผมเข้าเกียร์ได้ลื่นแล้วก็ smooth หลังๆผมนี่แทบไม่ได้ขี่รถมีคลัตช์ต้องกำคลัตช์เข้าเลยทำให้มีความผิดพลาดในจังหวะเข้าเกียร์อยู่มากพอสมควรครับจุดนี้ก็ต้องขออภัยทำให้มันแบบอาจจะไม่ได้ราบลื่นนักนะครับแต่ว่าจากการทดสอบ Top Speed เนี่ยเท่าที่ดูนะครับมันน่าจะตันอยู่ที่ 220 ถึง 221 กิโลเมตรตามหน้าไมล์แล้วก็ในส่วนของ GPS เท่าที่ผมดูเนี่ยมันจะได้อยู่ที่ 207 กิโลเมตรต่อชั่วโมง
ครับสุดท้ายนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมยังไงก็ฝากติดตามที่ Channel MotoRival เราให้ทุกช่องทางออนไลน์กันด้วยนะครับ และเดี๋ยวรอรับชมรีวิวเจ้าแตนต่อย Hornet 750 คันนี้กันได้เลย วันนี้ผมพลลาไปก่อน สวัสดีครับ